ว่าที่มาของปปช.เช่นเดียวกับองค์กรอิสระองค์กรอื่นนั้น ต้องยึดโยงกับประชาชน และที่สำคัญที่สุด จะต้องปราศจากความอคติ นะครับมีจิตใจที่เป็นกลาง มีความว่างเปล่าในทางความรู้สึก ซึ่งความจริงก็เป็นเรื่องที่ยาก กว่าการงมเข็มในมหาสมุทร แต่ว่าคนที่มาทำหน้าที่อันนี้ ถ้ามีความรู้สึก ซึ่งความอคติระหว่างกันนั้น จะเป็นปัญหาของชาติถึง9 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็มีความเห็นว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้น ซึ่งควรที่จะกำหนดอำนาจหน้าที่อย่างชัดเจน และถ้าไม่มีเกมการเมืองอะไรกันต่อเนี่ยนะครับ ความจริงสนช.นะครับต้องแจ้งไปยังปปช.ให้เขารอโฉมหน้ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ว่ามีหน้าตากันอย่างไร ให้อำนาจปปช.กันแค่ไหนอย่างไรเพราะกฎหมายนี่นะครับเมื่อไปแก้ไขและขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนั้น ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้กันอยู่ดี แต่ผมเองก็ประหลาดใจว่า อยู่ดีๆก็มานำเสนอทั้งที่ว่าปัญหาต้องตอบคือเรื่องปรส.ปัญหาต้องตอบเรื่องจำนำข้าวกับประกันราคาข้าว นะครับแต่ก็พลิกทั้งที่ว่าอำนาจต่างๆที่ควรจะมีการแก้ไข เรื่องการใช้ดุลพินิจเนี่ยนะครับ ในขั้นตอนของปปช.ยุติทุกเรื่องราว คดีขาดอายุความก็ไม่มีใครสามารถดำเนินการกันได้การไม่ชี้มูลความผิดเนี่ยนะครับเสมือนหนึ่งเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาจบข่าว เพราะฉะนั้น หลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับที่ผมได้อธิบายความ นะครับตั้งต้นและรวมกระทั่งผู้รู้ต่างๆได้ร่วมแสดงความคิดเห็นฝากมานำ นะครับเสนอข้อคิดกับท่านทั้งหลายนั้น ก็เป็นสถานการณ์ของความห่วงใย ว่า เรื่องการปราบปรามการทุจริตนั้น ถ้าคนที่กระทำการมุ่งเน้นนะครับแค่นี้ก็เห็นถึงอคติได้อย่างชัดเจน ทั้งที่จริงก็ควรจะรอเช่นเดียวกับองค์กรอิสระอื่น และถ้าจำเป็นจะต้องแก้ไขเนี่ยนะครับเรื่องทันด่วนคือเรื่องอายุความ นะครับเรื่องคดีไม่ใช่พูดเรื่องคดีเนี่ยนะครับที่มีผู้หลบหนี นะครับและไม่นับอายุความ จะหลบหนีหรือไม่หลบหนีเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องมีอายุความสิครับ คดีปรสก็จะได้ว่ากันต่อ แล้วให้แก้ไขกันว่า ในกรณีว่าประชาชนเขาเห็นว่าการวินิจฉัยไม่ชี้มูลความผิดขัดนะครับต่อข้อเท็จจริง เขาก็จะได้ดำเนินคดีต่อไปกันได้ เรื่องอายุความนั้นต้องนับนะครับในเรื่องทุกคดีของการทุจริตเรื่องที่ค้างอยู่หมื่นกว่าเรื่องนี้นะครับ ก็จะได้เนี่ยนะครับได้ถูกคุ้มครองว่าทำยังไงก็ไม่ขาดอายุความ แต่อายุความที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยนะครับก็ยังเดินต่อไปเหมือนเดิม ก็คือหมายความว่าเรื่องไหนไม่หยิบยกขึ้นมาพิจารณา ก็ไม่รู้ว่าจำเลยหลบหนีหรือไม่หลบหนีเนี่ย กรณีนี้มานับกรณีหลบหนี และเรื่องที่ไปหยิบยกก็ไม่รู้ว่าหลบหนีหรือไม่หลบหนีเนี่ย เห็นไหมครับนั่นก็เป็นความต่างกันอยู่แล้ว แต่เอาเถอะครับ ถ้าคิดว่าเส้นทางการดำเนินการเหล่านี้ นี่คือความยุติธรรมกันแล้ว ผมเองก็เห็นว่านี่คือความไม่ยุติธรรม และยิ่งจะเป็นปัญหา และในวันข้างหน้านี้นะครับถ้าไม่มีการถ่วงดุลกัน ดุลพินิจเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้น การใช้ดุลพินิจในการไม่สั่งฟ้อง อันตรายยิ่งกว่าสั่งฟ้อง เราเองก็แลเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ทั้งสองเรื่องราวนั้น นะครับล้วนแต่ไม่เป็นผลดี นะครับต่อผู้ได้รับผลกระทบและเป็นผู้สุจริตเมื่อเขาได้พิสูจน์ตน ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับก็จะได้วิพากษ์วิจารณ์กันต่อไป แต่นี่ก็ถือว่าเป็นชะตากรรมหนึ่งของประเทศชาติบ้านเมืองซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ใครจะคิดเกมเรื่องนี้กันอย่างไร แต่พออ้าปากนี่ก็พอจะเห็นว่า นะครับจะมีการดำเนินการเนี่ยนะครับล็อก1ล็อก2ล็อก3กันอย่างไร นะครับไม่เป็นปัญหาแล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น ผมเองก็เห็นว่า บ้านเมืองถ้าไปกันแบบนี้เนี่ยนะครับ มันไม่มีวันเนี่ยนะครับที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันกันได้ เพราะว่าท้ายที่สุดนั้น มาเลือกสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ที่นะครับ ที่ตัวเองมองเห็น แต่ไม่ใช่เป็นประโยชน์ที่ประชาชนก็มองเห็น ในประเด็นการปราบปรามการทุจริต ประเด็นต่อมาครับ ผมเองได้เห็นคำสัมภาษณ์ ของรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ว่าในเดือนธันวานะครับรัฐบาลเตรียมเชิญสื่อมวลชนพูดคุยชี้แจงถึงมาตรการทางเศรษฐกิจ ที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั้งชาติ นะครับและก็จะชี้แนวทางการดำเนินนะครับเศรษฐกิจของปีหน้าด้วย สำหรับมาตรการสำหรับผู้มีรายได้น้อยการดำเนินการของกองทุนหมู่บ้านที่ผ่านมา ถือว่าเป็น นะครับทางหนึ่งที่ให้ความช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเป็นอย่างดี ซึ่งรัฐบาลมีแนวความคิด ที่จะหามาตรการเสริม โดยขณะนี้ ทางกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการจัดทำนาโนไฟแนนซ์ ให้เป็นแหล่งเงินกู้ของผู้มีรายได้น้อย อาจกำหนดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ3ต่อเดือน หรือร้อยละ36ต่อปี อยู่ในระหว่างการติดต่อองค์กรเอกชนขนาดใหญ่เข้ามาร่วม คาดว่าเรื่องนี้จะดำเนินการให้แล้วเสร็จในสิ้นปีนี้ พี่น้องลองไปธนาคารดิครับตอนนี้ ลองไปฝากดิครับฝากตังค์เนี่ย มีดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ 2% 3% 4% เต็มที่แล้วล่ะครับ ว่านะครับจะฝากแบบไหน ฝากกี่เดือน นะครับดอกเบี้ยเนี่ยครับก็ไม่เกินเนี้ย แต่กรณีเงินกู้ สำหรับผู้มีรายได้น้อย ร้อยละ36ต่อปี ไปฝากให้ตาย ก็ดอกเบี้ยเต็มที่เลยนะครับ ฝากประเภทไม่ถอนเลยเนี่ยนะครับหรือกำหนดระยะเวลาถอน เต็มที่ก็4 บาท แต่ฝากตามปกติเนี่ยนะครับประทานโทษ 4% แต่ว่า ฝากตามปกตินะครับ 2% 3% แต่เวลาไปกู้เนี่ยนะครับนาโนไฟแนนซ์ ร้อยละ3ต่อเดือน ร้อยละ36ต่อปี มันไม่เหี้ยมไปหน่อยเลยครับ ก็เงินฝากเนี่ยนะครับต่อปี ร้อยละ2ร้อยละ3ร้อยละ4แล้วแต่เงื่อนไขการฝาก แต่เงินกู้ให้กับผู้มีรายได้น้อยร้อยละ36ต่อปี เอาอะไรมาคิดครับ ถ้าวางแผนจะช่วยเหลือให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะ ทำไมเนี่ยนะครับเขาไม่มีโอกาสเฉกเช่น ผู้มีรายได้มากทั้งหลาย เพราะคนจนผมก็ทราบนะครับไม่มีธนาคารเขามีเอาไว้ให้ฝาก แต่ไม่ได้มีเอาไว้ให้กู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักคิดของขวัญปีใหม่เนี่ย คนไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องไปกู้นั่นแหละครับ แต่ให้ของขวัญปีใหม่กันแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น กลุ่มเอกชนเนี่ยนะครับ ที่จะมาปล่อยเงินกู้ร่วมกับรัฐบาลนั้น ผมไม่ทราบว่าการปล่อยเงินกู้ลักษณะนี้นั้น ที่คิดเป็นรายเดือนแล้วก็นับเป็นรายปีนั้น จะสามารถกระทำได้กันหรือไม่ เพราะว่า มันยิ่งกว่าเนี่ยนะครับ หรืออาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากมาย ระหว่างเงินกู้นอกระบบ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปคิดเนี่ยนะ ว่าถ้าเอกชนเนี่ยนะครับเกิดลงเนี่ยนะครับมาลงทุนสักแสนล้าน เขาได้ดอกเบี้ยร้อยละ36ต่อปีเนี่ยนะครับโอ้โห สร้างรายได้มโหฬาร ยิ่งกว่าวิกฤตการณ์ปี 40 อีก ปี 40 นี่นะครับ กู้มาดอกเบี้ยต่ำไปปล่อยนะครับเงินกู้ดอกเบี้ยสูงพอค่าเงินบาทนี่นะครับ มีปัญหา นะครับล้มบนฟูกจงกลายเป็นปัญหาเวลานี้นะ แต่กรณีนี้เนี่ยนะครับมันน่าเกลียด ผมเองมีความเห็นว่า ธนาคารของรัฐเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทย หรือจะเป็นออมสินอาคารสงเคราะห์หรือจะธกส.ก็ตามเนี่ยนะ รัฐบาลต้องนำมาใช้ เช่นว่ามาตรการนี้นะครับแทนที่ว่าจะเอามาจากเอกชน ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับไม่ได้พาเอกชนมาเสียสละหรอกครับ เพราะว่า ประชาชนเขาเดือดร้อน เอาดอกเบี้ยเนี่ยนะครับที่เขาปล่อยเงินให้กับบรรดา ผู้มีสถานะผู้มีโฉนดผู้มีทรัพย์สินทั้งหลาย นะครับในอัตราเท่าไหร่ แล้วก็มาปล่อยกับประชาชนที่มีรายได้น้อยในอัตราเท่านั้น ไอ้นั่นแหละครับจะสร้างความเป็นธรรม ไอ้นี่คนจนต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละ36ต่อปี โอ้โหมันใจดำไปหน่อยนะครับผมว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครจะคิดอย่างไรก็ผมไม่ทราบ แต่ว่าหลักคิดแบบนี้นั้นเนี่ย เป็นหลักคิดที่มีปัญหา เพราะว่าแทนที่เนี่ยนะครับ ประชาชนเขาจะลืมตาอ้าปากได้ บางคนก็บอกว่านับร้อยละ3ต่อเดือน ดีกว่าไปกู้พวกนายทุน นะครับดอกเบี้ยร้อยละ10ต่อเดือน เราจะไปแข่งกันนะครับกับนายทุนเนี่ยนะครับกู้นอกระบบเหรอ ทำไมรัฐเนี่ยนะครับไม่คิดสารระบบเงินกู้ในระบบว่าเวลานี้ค่อยกู้กันเท่าไหร่ แล้วมันเรื่องอะไรเนี่ยนะครับที่คนยากคนจน จะต้องไปจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าคนรวยในสังคมนี้ ในเรื่องของเงินกู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มาตรการนี้ผมเองก็เห็นว่า แม้อธิบายซึ่งเจตนาที่ดี แต่ฟังแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าไม่น่าจะสบายใจ เพราะหลักคิดของกองทุนหมู่บ้าน นะครับ เพื่อช่วยนะครับคนเป็นหนี้นอกระบบ ให้เข้ามาอยู่เนี่ยนะครับเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้าน และไม่มีการรีดนาทาเร้น ประชาคมหมู่บ้านเขาตัดสินว่า ควรจะปล่อยเงินให้กับใครที่กู้ไป และออกแบบดอกเบี้ยกันเอง แต่ผมเองก็ไม่เชื่อว่า ใครจะมาเอาดอกเบี้ยปีละ 36% เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แสนสาหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่พยายามจะพูดเรื่อง ไม่เอาประชานิยม ผมชักจะเชื่อ เพราะทำอย่างนี้เนี่ยนะครับประชาไม่นิยมแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากให้กลับไปคิด ว่าโครงการนี้สำหรับผู้มีรายได้น้อย สำหรับคนจน นะครับอันเป็นคนที่ต่ำสุดของประเทศแล้วเนี่ย ควรจะให้เขาได้ลืมตาอ้าปาก คนรวยเนี่ยนะครับ ได้รับเงินกู้จากธนาคาร ดอกเบี้ยต่ำกว่านี้เยอะ แต่พอมาช่วยคนจนเนี่ยนะครับ เอกชนที่จะเข้ามาร่วมเนี่ยนะ องค์กรขนาดใหญ่จะได้ร่ำรวยมหาศาล ถ้าลองไปเสนอดิครับ เอาเนี่ยนะครับเอาเนี่ยแค่มาตรการบ่อลงทุน เชิญคนเนี่ยนะครับประกาศโดยเปิดเผยดิ ว่าใครเนี่ยครับจะให้รัฐบาล นะครับนำเงินไปกู้ ให้กับคนจนดอกเบี้ยร้อยละ36ต่อปี ไม่มีใครเอาเงินไปฝากธนาคารหรอกครับ เขาจะเข้าโครงการเนี่ยครับรีดนาทาเรนอันนี้ ดอกเบี้ยร้อยละ36โอ้โห ร้อยนี่ได้36บาท รายได้มโหฬารครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นความเสียสละขององค์กรเอกชนอะไรขนาดใหญ่ แค่ประกาศว่า นะครับจะโดยรูปแบบอะไรผมไม่นึกไม่ออกฮะ ใครต้องการจะเข้าร่วมโครงการนี้ที่พอมีสถานะ โดยรัฐเนี่ยนะครับเป็นประกัน เอาเงินมาฝากกับรัฐรัฐก็ไปให้ประชาชนกู้ ดอกเบี้ยร้อยละ36ต่อปี ธนาคารเจ๊งนะครับ เพราะคนจะถอนเงินจากธนาคาร มาให้รัฐบาลเนี่ยนะครับไปปล่อยเงินกู้ ดอกเบี้ยร้อยละ36หาที่ไหนครับเวลานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะอธิบายนาโนไฟแนนซ์อะไรผมฟังไม่เข้ารูหู แต่ผมอยากให้มีการคิด เพราะโดยความจริงเนี่ยนะครับ แค่ประกาศดอกเบี้ยเนี่ยนะครับให้สูงกว่าธนาคารเล็กน้อย มันก็จะมีคนพร้อมมาลงทุนถ้ารัฐบาลเป็นประกันเนี่ย ไม่ต้องไปเก็บประชาชนถึงขนาดนี้ ดอกเบี้ยร้อยละ5ก็วิ่งกันทิวแถวแล้ว แต่นี่ไปเอาดอกเบี้ยร้อยละ36ต้องรอองค์กรเอกชนขนาด